สีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนและเผิงลี่หยวนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของจีนให้การต้อนรับเอ็มมานูเอล มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสและบริจิตมาครงสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสที่เดินทางเยือนกรุงปักกิ่งของจีนอย่างเป็นทางการซึ่งนี่เป็นการเดินทางเยือนจีนครั้งที่สี่ของมาครงเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านการค้าการทูตและเพิ่มความร่วมมือรอบด้านกับจีนซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่มีความไม่แน่นอนสูงจากการขึ้นภาษีของสหรัฐทำให้ฝรั่งเศสรวมทั้งชาติอื่นๆในยุโรปหันมาสานสัมพันธ์ด้านการค้ากับจีนมากขึ้น มาครงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากสีจิ้นผิงซึ่งทางจีนก็ต้องการเพิ่มความร่วมมือด้านการค้ากับยุโรปและพยายามแสดงให้เห็นว่าจีนเป็นคู่ค้าที่ไว้ใจได้มากกว่าสหรัฐและฝรั่งเศสเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีอิทธิพลในสหภาพยุโรปการสานสัมพันธ์กับฝรั่งเศสจะช่วยปรับทิศทางให้สหภาพยุโรปดำเนินนโยบายที่เป็นบวกและสมเหตุสมผลต่อจีนมากขึ้นระหว่างการเยือนจีนในสัปดาห์นี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมีกำหนดหารือกับมาครงเพื่อร่วมกันกำหนดทิศทางการพัฒนาความสัมพันธ์จีนฝรั่งเศสภายใต้สถานการณ์ใหม่ทั้งสองผู้นำยังจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเชิงลึกเกี่ยวกับประเด็นร้อนระหว่างประเทศและระดับภูมิภาคที่สำคัญ